สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่เกาะพะงันนะ โอเค วันนี้เราจะมาให้ดูวิวทะเลกัน จะมารีวิว vlog กันนะรีวิวทะเล โอเคมาดูกันเลย นี่ เป็นไง อย่างสวย นี่แหละครับทุกคน น้ำก็ ก็ใสอยู่นิดนึงนะ <laughs> อุ้ยน้ำเย็นเลยทุกคน ว้าว ดูคลื่นครับ นี่ คนก็น้อยนะทุกคน อุ้ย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 คลื่นเต็มเลย เนี่ยครับ โอ้โห อ่ะครับดูนี่ครับ อ่ะกล้องโฟกัสสิ น่าจะโฟกัสแล้วมั้ง โอเค มาดูกัน มันจะสวยขนาดไหนกัน เนี่ยครับ แล้วดูทรายทุกคน เป็นก้อนเลย เอาตรงนี้แบบเห็นไหมทุกคน รูปูเต็มไปหมดเลย นี่ครับ ดูความละเอียดทรายนะครับ โอ้โห อ่ะ โอเค ตรงนี้มันก็เป็นก้อนเลย <coughs> โว้ นี่ ตรงนู้นมีชิงช้าด้วย นี่ นะครับ มองตรงนี้เหมือนกำลังหล่นแบบหล่นลงมา <laughs> ว้าว ตรงนั้นก็มีภูเขาด้วยทุกคน นี่ สวยมาก นี่ อีตรงขีดขีดตรงนู้นนะครับตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ เห็นไหมเห็นกันไหม มันก็จะเป็น ลำธารนะ นี่นะครับ โอเค กล้องนี้ซูมได้ดีมาก <coughs> อ่ะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอปิดเพียงเท่านี้นะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะนะ แค่รีวิวทะเลนิดๆหน่อยๆ จะได้รู้ว่ามาถึงแล้ว <laughs> โอเค บ๊ายบายนะครับ